การสรงน้ำพระที่บ้านถ้าทำถูกวิธีอานิสงส์แรงมากนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมอุปกรณ์สรงน้ำพระโต๊ะวางพระชั่วคราวนะคะนำพระมาวางพร้อมถาดรองน้ำขณะสรงน้ำพระขันหรือภาชนะใส่น้ำเพื่อสรงน้ำพระเตรียมเครื่องหอมดอกไม้เช่นมะลิกลีบกุหลาบดอกรักดาวเรืองน้ำอบไทยนะคะนำมาผสมกันก่อนนำมาสรงน้ำพระนะคะและเรียกทุกคนในบ้านมาสรงน้ำพระพร้อมกันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเป็นอันเสร็จวิธีการสรงน้ำพระที่บ้านนะคะอานิสงส์ของการสรงน้ำพระนอกเหนือจากจะเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัวแล้วยังทำให้เราพบความสงบสุขและยังเชื่อว่าเป็นการชำระล้างจิตใจของเราให้ผ่องใสนำสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตช่วยให้ผู้ที่สรงน้ำพระมีจิตใจที่ชุ่มชื่นร่มเย็นและเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆในปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะสงกรานต์นี้ให้ร่มเย็นชุ่มฉ่ำกันทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเยจ้าโทนป้าโทนโทน